สวัสดีค่ะ ลงแต่คลิปขนมวันนี้ลืมลงอุปกรณ์เสริมในการทำงานนะคะ เนื่องจากเราเป็นผู้หญิงสายลุยๆนะคะ เราต้องมีนี่เลยค่ะ กระติกน้ำสำหรับกินน้ำนะคะ จะบอกว่าวันนี้สั่งมาขนาด สี่พัน มิลลิลิตร นะคะ หรือว่า สี่ ลิตรนะคะทุกคน วันนี้สั่งสีดำมานะคะ จะบอกว่าก่อนจะตัดสินใจซื้ออะค่ะ ดูรีวิวเยอะมากนะคะ แล้วก็หาดูแบบดีมากนะคะ อันนี้เขาจะได้ของแถมมาก็จะเป็นหลอดดูดแล้วก็แปรงล้างขวดล้างแก้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถังสแตนเลสตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ ขนาดมาตรฐานเลยนะคะ แล้วก็เป็นมาตรฐานนะคะของแก้วเก็บความเย็นนะคะ สแตนเลสคือเขาหนาดีมากนะคะ วันนี้เราก็จะมา test กันตอนเที่ยงเลย เขามาส่งตอนเช้าแล้วก็จะมากินข้าวตอนเที่ยงก็จะได้ test ดื่มน้ำพอดีนะคะทุกคน จะบอกว่ามันกินน้ำได้ฉ่ำคอมาก คือตัวนี้เขาจะเก็บความเย็นเก็บน้ำแข็งไว้ได้ สามถึงสี่ วันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมา test กันว่ามันจะใช้ได้ สามถึงสี่ วันไหมนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าทรงดีไซน์มันเลิศมาก มันสปอร์ต